โตโยต้าจับมือค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่สัญชาติญี่ปุ่นเดินหน้ายกระดับคุณภาพชีวิตเพื่อบรรลุความเป็นกลางทางคาร์บอนให้ได้ภายในปี 2050 โดยจะใช้ความหลากหลายเชิงเทคโนโลยีที่ค่ายรถยนต์แต่ละรายถนัดเอามาพัฒนาร่วมกันจนออกมาเป็นรถยนต์ต้นแบบพลังงานทางเลือก เรื่องราวจะเป็นอย่างไรข่าวสดรีแคปเศรษฐกิจจะเล่าให้ฟังครับ 4 บริษัทภาคี Commercial Japan Partnership Technology Corporation หรือ CJPT ซึ่งประกอบด้วย Isuzu Motor Toyota Motor Suzuki Motor และ Daihatsu Motor ร่วมมือกับบริษัท Hino Motor จัดแสดงนวัตกรรมยานยนต์ที่ใช้พลังงานทางเลือกภายใต้ความร่วมมือของบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดที่มุ่งหวังบรรลุความเป็นกลางทางคาร์บอน ในงานมีการจัดนิทรรศการแสดงเรื่องเทคโนโลยีต่างๆที่มีรถยนต์ใช้พลังงานทางเลือกเอามาจัดแสดงเช่นรถโตโยต้า e-Palette ซึ่งเปิดตัวในงานโอลิมปิกในกรุงโตเกียวครั้งที่ผ่านมาโดยคอนเซปต์รถยนต์คันนี้เป็นรถไฟฟ้าไร้คนขับมีหน้าที่หลักไว้ใช้ขนคนหรือว่าขนสิ่งของก็ได้และตัวรถยังสามารถดัดแปลงเป็นร้านค้าอย่างเช่นร้านกาแฟส่วนคันนี้นะครับ Toyota LPG HEV Taxi Concept ใช้พลังงานของ LPG Hybrid ที่มีตัวรถขนาดใหญ่กว้างขวางสามารถขึ้นลงได้อย่างสะดวกสบายที่สำคัญนะครับตรงประตูหลังเป็นประตูแบบบานสไลด์สามารถดัดแปลงให้กับผู้พิการใช้รถเข็นเข็นขึ้นรถมาได้เลยภายในงานก็ยังมีรถบัสไฟฟ้าของ Toyota รถบรรทุกขนาดใหญ่ซึ่งเป็นความถนัดของค่ายฮีโน่รถบรรทุกขนาดกลางจากค่ายอิซูซุรถขนส่งขนาดเล็กจากไดฮัตสุและซูซูกิและรถโตโยต้าไฮลักซ์รีโวที่ขนกันออกมาวิ่งทดสอบสมรรถนะในงานนี้ด้วยเรียกได้ว่ามีการจัดแสดงรถยนต์หลายรูปแบบที่เอามารองรับการใช้งานต่างๆจากพลังงานที่หลากหลายนะครับทั้งรถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าไฮบริดและรถยนต์ไฟฟ้าเซลล์เชื้อเพลิงในงานยังมีการสาธิตวิธีเติมไฮโดรเจนกับรถยนต์นะครับซึ่ง CJPT เนี่ยได้ร่วมมือกับเครือเจริญโภคภัณฑ์นำขี้ไก่ไปผลิตโดยผ่านขั้นตอนต่างๆกับโรงงานในประเทศญี่ปุ่นจากแหล่งพลังงานชีวมวลนะครับก่อนบรรจุส่งถังกลับมาเป็นพลังงานไฮโดรเจนถือเป็นอีกพลังงานทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับ CJPT นะครับก่อตั้งในเดือนเมษายน 2564 เพื่อมุ่งลดปัญหาที่พบในระบบขนส่งและเพื่อบรรลุสังคมที่มีความเป็นกลางทางคาร์บอนถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับความร่วมมือครั้งสำคัญของบรรดาผู้ผลิตรถยนต์ยักษ์ใหญ่สัญชาติญี่ปุ่นหากลำพังเพียงค่ายรถยนต์ค่ายใดค่ายเดียวนะครับคงไม่สามารถนำไปสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนได้จึงได้เปลี่ยนจากคู่แข่งทางธุรกิจมาเป็นความร่วมมือโดยนำเทคโนโลยีเด่นๆของแต่ละค่ายมาพัฒนาร่วมกันเพื่อขับเคลื่อนโลกใบนี้ให้ใช้ยานยนต์พลังงานสะอาดสำหรับโครงการ CJPT นะครับเป็นการมุ่งหวังเพื่อให้งานทดลองสมรรถนะรถยนต์ครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการขยายความร่วมมือกับพันธมิตรให้มากยิ่งขึ้นพร้อมช่วยส่งเสริมความแข็งแกร่งในการเร่งบรรลุเป้าหมายด้านความเป็นกลางทางคาร์บอนในประเทศไทยต่อไป
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ